โดนแฮกหน้าช่อง Youtube ของเราเอง เพราะว่ามีคลิปของชาวบ้านมาโผล่ที่หน้าช่องของเรา เราจะมีวิธีการจัดการอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับ ไม่รู้จะเริ่มต้นทำช่อง Youtube อย่างไร ศึกษาเองก็ไม่เข้าใจ ทำช่อง Youtube มานานแต่ไม่มีรายได้สักที อยากมีที่ปรึกษาช่วยแนะนำการทำช่อง Youtube อย่างไรให้มีรายได้ สนใจเรียนรู้ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท เสก YouTube สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น Youtube วันนี้ผมได้รับข้อความจากพี่น้องจำนวนมากนะครับว่าหน้าช่อง Youtube ของตัวเอง เป็นอะไรก็ไม่รู้เพราะว่ามีคลิปของชาวบ้านมาโผล่ที่หน้าช่องของเราครับนะโดยคลิปนี้ชื่อว่า Snowboarding จากช่อง CasualChannel User ครับผม หลายๆท่านก็เป็นกังวลว่า เอ้ย ช่องของเราจะโดนแฮ็กหรือหายไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังถึงวิธีการจัดการนั่นเองนะครับ พี่น้องใจเย็นๆนะครับผม ผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วผมก็ได้คลิกเข้าไปดูเจ้าตัววิดีโอนะครับ ที่ไปโผล่ตามหน้าช่อง Youtube ของเพื่อนๆเนี่ยแหละ ว่ามันคืออะไรช่องนี้นะครับ ซึ่งในช่องนี้เนี่ยก็มีคนติดตามประมาณ หกพัน กว่าคน แล้วก็มีคลิปทั้งหมดอยู่ สาม คลิปครับ แล้วคลิปที่ไปโผล่หน้าช่อง Youtube ของเพื่อนๆ คือคลิปนี้นะ Snowboarding ผมก็เข้าไปอ่านในคอมเมนต์เลยนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรเอ่ย หลายๆคนก็บอกว่า โอ้โห คนนี้นายเทพมากๆเลยนะครับ สามารถที่จะแฮ็กระบบของ Youtube นะ โดยที่เอาคลิปของตัวเองเนี่ยไปโผล่ตามช่องอื่นๆ ในส่วนของ feature video หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือในส่วนของการปรับแต่งนั่นเองนะครับผมนะ ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราจะแก้ไขนะครับ อันดับแรกก็คือว่าพี่น้องก็ไปเปลี่ยนรหัสช่องของเราก่อนได้เลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ ต่อมาพอเปลี่ยนรหัสเสร็จแล้วเนี่ย พี่น้องอยากจะเอาคลิปที่อยู่ใน feature video นะครับ ออกไปให้เป็นคลิปของเราเองเหมือนเดิม มีวิธีการทำดังนี้นะครับ สามารถทำได้ทั้งในมือถือหรือในคอมพิวเตอร์เลย โดยเข้าไปที่หลังบ้านของ Youtube นะครับ ทุกท่านไปที่ Google Chrome ได้เลย เป็นแอปนะ หรือเป็นเว็บก็ได้ แล้วก็พิมพ์คำว่า YouTube Studio นะครับ เสร็จแล้วจะมีเว็บนะครับที่ชื่อว่า studio dot youtube dot com อันนี้นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะ ถ้าท่านไหนทำในมือถืออย่าลืมตรงนี้กดค้างนะครับ นะกดค้างห้ามกดแล้วก็ไม่ค้างไม่ได้นะต้องกดค้าง เสร็จแล้วนะครับให้เราเลือกคำว่าเปิดในแท็บใหม่ในกลุ่มนะ ตรงนี้ต้องระวังดีๆ กดค้างแล้วเลือกเปิดในแท็บใหม่ในกลุ่มนั่นเองนะครับ ไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่กดค้างจะวิ่งไปที่แอป YouTube Studio จะเข้าหลังบ้านไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับพี่น้อง ซ้ายมือ Android จะขึ้นประมาณนี้นะ ให้เรากดคำว่า continue to studio ได้เลยนะครับ ส่วนขวามือถ้าเป็น iOS จะขึ้นแบบนี้ให้เรากดไปที่คำว่าข้ามไปยัง YouTube Studio ได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะเข้ามาที่หลังบ้านของเรานะครับ นี่ตรงนี้นะ อ่าให้เราไปเลือกที่แถบทางด้านซ้ายมือครับ เห็นไม้กายสิทธิ์อยู่ใช่ไหมตรงนี้นะครับ จิ้มไปที่ไม้กายสิทธิ์นะ เสร็จแล้วเลือกไปที่คำว่า layout นะตรงนี้ก็คือ feature video นั่นเองนะครับ ไอ้ตรง สปอตไลท์วิดีโอ หรือ feature video นั่นแหละ ให้เราสังเกตดูดีๆ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิป Snowboarding ที่มาแฮ็กระบบของ YouTube นั่นเองนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนได้เลยครับ ซึ่งอาจจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับนะหรืออาจจะเปลี่ยนด้านล่างก็ได้นะครับ ให้เราลองเปลี่ยนทั้งสองที่ได้เลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็คือให้เราจิ้มไปที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ จุดสามจุดนะ แล้วเราก็เลือกคำว่าเปลี่ยนวิดีโอได้เลยครับอ่าตรงนี้ทุกท่านลองดูได้เลยนะ ไม้กายสิทธิ์ Layout แล้วก็ไปที่ feature video ตัวนี้ กดจุดสามจุดแล้วเปลี่ยนวิดีโอ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องเรียนก่อนนะครับ พอดีผมไม่ได้โดนแฮ็กไง ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ยมันสามารถจิ้มเปลี่ยนได้หรือเปล่านะครับ แต่ปกติการเปลี่ยน feature video เขาเปลี่ยนกันแบบนี้นะ ท่านไหนลองเปลี่ยนแล้วเนี่ยเปลี่ยนได้ไม่ได้อย่างไรลองมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นความรู้ให้กับพี่น้องท่านอื่นที่มาดูคลิปนี้ จะได้ไม่ตกใจไปเสียก่อนว่าตาเถนนะช่องของเราโดนแฮ็กอีกแล้วเหรอนี่ เพราะฉะนั้นท่านไหนมีข้อมูลอะไรก็มาแบ่งปันในคอมเมนต์นี้ได้นะครับผม สุดท้ายนี้เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือ ท่านนี้คือโมซาร์ทครับ เป็นนักดนตรีคลาสสิกที่ประพันธ์เพลงมาแล้วเนี่ยประมาณ หกร้อย เพลง ท่านนี้เป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงมากๆเลย แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเก่งขนาดไหนก็ตามทำเพลงมาถึง หกร้อย เพลง แต่เพลงที่ดังจริงๆเนี่ยมีแค่ประมาณ หก เพลงเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือว่า เราจะต้องมีความพยายามทำต่อไปเรื่อยๆครับ ท่านไหนที่ทำคลิปแล้วเนี่ยสิบคลิปไม่ดังสักทีก็ใจเย็นๆครับร้อยคลิปไม่ดังสักทีก็ใจเย็นๆครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ดังไม่มีรายได้ แต่สิ่งที่เราได้แน่นอนก็คือ ความรู้และประสบการณ์ในการทำคลิปครับ เชื่อผมเถอะครับ ยิ่งเราทำไปเรื่อยๆ เราจะเก่งมากขึ้น แล้วโอกาสที่จะเจอคลิปเปลี่ยนชีวิต หรือการที่เราจะผ่านกฎของ YouTube มันต้องมากขึ้นแน่นอนนะครับ ยังไงแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านนั่นเองนะครับ วันนี้ผมรีบมาทำคลิปก่อนเลยนะ เพราะว่าเห็นหลายท่านถามกันก็กลัวว่ากลัวว่าหลายๆท่านจะเป็นกังวลนะครับ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะ ขอบคุณมากครับ ลงมือเฮ็ด